สวัสดีครับ วันนี้ผมนัทนะครับ จากร้านสิริพงษ์พานิชครับ ก็ มีข้อสงสัย เรื่องเกี่ยวกับลูกปืน koyo นะมาสักพักหนึ่งแล้ว แล้วเราก็เลยลองตระเวนหาดูนะว่ามัน ทำไมลูกปืน รหัสเดียวกันมีหน้าตาไม่เหมือนกันด้วยทั้งกล่องทั้งตัว ขนาดของลูกปืนและตัวน้ำหนักก็ไม่เหมือนกันนะ อันนี้ก็เลยลองตระเวนดูมาฮะอันนี้เท่าที่ซื้อมานะครับมีหลายลูกแล้วแหละแต่ว่าเอาไปใช้ไปบ้างแล้วนะ ตอนนี้ที่เจอ น่าจะเจอของปลอมแล้วแหละครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะ อันนี้สองอย่างเนี้ยมีกล่องหนึ่งที่เป็นของปลอมนะที่หยิบไปเมื่อกี้ก็มีของปลอมอยู่อย่างหนึ่ง ให้ดูสังเกตนะ อันนี้ลูกปืนเป็น CT 47 SA6 นะฮะ ตัวนี้เขาก็จะเขียนไว้ตรงนี้อยู่แล้ว เบอร์เดียวกันนะฮะพอเป็นเบอร์เดียวกันปุ๊บ กล่องไม่เหมือนกันครับ ดูที่สี เห็นไหมฮะสีดำสีเข้มต่างกันเลยนะครับแล้วก็ขนาดกล่องก็ไม่เท่ากันนะครับต่างกันนิดนึง ทีนี้ตัวลูกปืนลองแกะแพ็กเกจออกมานะครับเป็นข้างในก็จะเป็นแบบนี้ เป็นถุงพลาสติกหนาๆนะครับแต่ว่ากลับกัน อีกกล่องหนึ่งเป็นอย่างนี้นะฮะ ลูกปืนสองกล่องนี้ที่ผมซื้อมาเนี่ย ทั้งสองเจ้ารับประกันว่าเป็นของแท้นะครับ ถุงเหมือนกันเลย หน้าตากล่องก็เหมือนกันนะครับเป๊ะเลยนะฮะ ให้ดูเบอร์นะฮะ โอเค ทีนี้ลองแกะลูกปืนออกมาดู ลูกปืนหน้าตาแทบจะเหมือนกันเลยนะ แต่จุดที่แตกต่างนะฮะลองสังเกตดูนะฮะที่ตัวนี้ มันจะมีตัวนี้นี่ ตอกไว้นะฮะแล้วก็มีตรง อะไรนะตรงนี้ นี่นะฮะ ผมมองไม่ค่อยเห็นนิดนึงนะครับ แล้วก็ข้างหน้าจะไม่มีตอกอะไรไว้เลยไม่มีเลเซอร์ยิงไว้นะฮะ แต่อีกตัวหนึ่ง ข้างหลังจะไม่มีอะไรเลยนะข้างหน้าจะมี ให้เห็นเลยว่ามีตัวเขียนว่า koyo อยู่ตรง ฝั่งนู้น แล้วก็จะมีคำว่า Japan อยู่ตรงนี้นะฮะแล้วก็มีรหัสตรง นี้นี่ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะ ผมลองแกะดูแล้วเป็นเหมือนกันเลย ตัวนี้จะเหมือนกับตัวนี้ จุดที่แตกต่างอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวน้ำหนักนะฮะ ผมลองชั่งดูแล้ว อันนี้เอามาเป็นดิจิตอลนะครับ อันนี้คือของปลอมนะฮะ 571 กรัม อันนี้ของแท้ 613 กรัมนะ จุดแตกต่างนะ เดี๋ยวลองชั่งตัวหนึ่งดูก็ได้ครับ แกะไม่เหมือนกัน condition จะต้องเหมือนกันนะฮะ เห็นไหมครับ น้ำหนักพอๆกัน ก็ลูกปืนมันมีราคาไม่เท่ากันด้วยนะครับ เพราะว่าบางร้านเนี่ยมันก็ขายลูกปืนถูก แล้วเราก็เลยสงสัยว่า เอ๊ะทำไมของเหมือนกันราคาแต่ละร้านมันถึงผิดกันเยอะนะฮะ ซึ่งตัวนี้ของปลอมอันนี้นะ ก็ซื้อกันได้ตั้งแต่ 700 กว่าถึง 900 นะฮะ แต่ลูกเนี้ยผมซื้อมาถ้าจำไม่ผิดอยู่ประมาณพันเศษๆนะ หรือ1,100หรือประมาณนี้นะฮะ ทั้งสองลูกเลย ราคาอาจจะต่างกันแค่ไม่กี่สิบบาท ก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆสำหรับช่างนะฮะ ทุกวันนี้ที่ทำกัน อันนี้พยายามเอามาอัปเดตให้ดูนะฮะ ก็อ้าวใส่ผิดไปกันแล้ว อันนี้เอามาเป็นเกร็ดความรู้ให้ช่างหลายๆท่านนะฮะ ก็ถ้าชอบใจถูกใจนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะ กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ เดี๋ยวรอบหน้าถ้าเจออะไรที่แปลกๆ หรือน่าสนใจเดี๋ยวมาอัปเดตให้ใหม่นะฮะ เพราะว่าที่ร้านตอนนี้ลอง test ของลูกปืนปลอมอยู่นะฮะ ก็ใช้งานได้ครับ แต่ความทนเนี่ยไม่กล้าตอบนะว่าจะดีไหมในระยะยาวนะครับ แต่ของแท้เนี่ยยังไงก็ดี เพราะว่า koyo ก็เป็นแบรนด์ผู้ผลิตที่ผลิตเป็น OEM ให้โรงงานของรถยนต์หรือว่าโฟล์คลิฟต์หลายๆเจ้านะฮะ ลองสังเกตดูเขาจะมีตาแบรนด์ของเขาตีไว้อยู่นะฮะ แต่บางเจ้าก็อาจจะมีเงื่อนไขว่าไม่ให้ตีไว้นะครับ โอเค ก็ไปแล้วครับ สวัสดีครับ